ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Free Fire กันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่น awm กันทั้งเกมเลยนะครับผม ก็ก่อนหน้านั้นนะครับผมได้ลงคลิปไปนะ ซึ่งแบบยอดวิวมันก็ได้ตกมานิดนึงนะครับ แต่ว่ายอดวิวมันก็เกินทะลุพันนั่นแหละ เออ ก็ทะลุพันก็ผมก็ยิ้มได้นะ ใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม อ่า ส่วน skin ปืน sniper นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง นี่เป็น magazine หนึ่ง damage หนึ่งใช่ไหมทุกคน กับคาเก้าแปดแล้วก็ เอ็ม สอง เอ็ม บี สอง บี อะไรสักอย่าง แล้วก็ เอ็ม สองสี่ นะทุกคน เออ เราจะถ้าเจอแบบอยู่สี่ปืนเนี้ย แล้วเราก็จะเก็บมาเล่นเลยนะทุกคน แต่เพื่อความตื่นเต้นเนี่ยเราจะถอด skin ออกทั้งหมดนะครับ จัดไปครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับ ว่าเราจะไปกันรอดหรือเปล่านะครับ Let's go ส่วนใครที่อยากให้ผมเล่นปืนอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม ก็เข้าสู่เกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้มันคือตรงไหนนะครับ ก็จำชื่อแผนที่ไม่ได้นะ เออ วันนี้ก็มาในแบบว่าชุดผู้หญิงกันบ้างนะครับผมก็เรามีเงินอยู่หกร้อยนั่นแหละเราจะไปดูที่ตู้กันเลยนะครับ ว่ามันจะมีสไนกันหรือเปล่า ปรากฏว่ามันมีนะครับผม เอ็ม บี สอง บี เออ ก็ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ด้านหลังบ้านตรงนี้นะ เราก็ไปดูกันเลยดีกว่า ยังไง ปึ๊บ อือหือ หนีพี่แล้วน้อง อันนี้ยังไง บอดน้อย บอดน้อยจะเอาไงกับพี่ใช่ไอ้น้อง ปึ๊บ โอ้โห แล้วยิงไม่โดน สภาพ จะบ้าตาย นัดนี้ไม่พลาดนะครับทุกคน เปี้ยง หนีพี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง ดูเหมือนว่าด้านหน้าเราจะมีหนึ่งตัวนะครับ ป้าบ โดนไปหนึ่งดอก โอ้โห แล้วว่าวไง ไม่เป็นไร ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ผมก็ได้เดินทางมาจนถึงตรงนี้นะ มาเอา airdrop นะครับ และดูเหมือนว่าจะมีคนนัวกันอยู่นะ ผมก็ไม่รอช้าที่จะใส่เขานะครับ ป้ง เปี้ยง หัวแตก อุ้ย เวอร์นะ เวอร์นะ ช็อตนี้ก็คือว่าก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็คือรอของใน airdrop นะครับ ก็เลยกอความเร็วมาเพื่อไม่ให้เสียเวลาคนดูนะครับผม จนผมก็ได้ awm มานะครับ ได้มาเสร็จปุ๊บก็เจอคนอยู่ด้านหน้าเลยนะครับผม ผมก็ โป้ง แล้วนี่ก็เวอร์อีกแล้วนะครับผม ไม่ได้เล็งอะไรมากมายก็เข้าหัวแล้วอ่ะ ปั้งเม็ดละตัวพออ่ะ เออ รู้จักเปล่า อาร์ ยู โอ เฟน อ่ะ อันนี้ก็อีกตัว โป้ง หัวแตก ก็วิ่งมาครับ ก็เจออีกตัวนึงก็ยิงไป สิบเจ็ดคน กับอีกเจ็ดคิวครับผม อันนี้ก็คือผมก็วิ่งไปเรื่อยเปื่อยนะ แล้วก็ได้ยินเสียงรถนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าใครมันขับมา คือมันจะมาตุ้ยตูดผมหรือเปล่าเนี่ย นั่นไงครับ นี่นะคนจริงด้วย ป้างเรียบร้อย จะมาต่อยพี่เหรอน้อง ต่อยพี่ต้องคมกว่านี้นะน้อง เหลือสิบสามคนแล้วครับทุกคน เออ เหมือนด้านหน้าเราจะมีตัวยิงเข้าไป เขาตั้งไอ้ว่าผิดทางเรียบร้อย เสียใจด้วยนะจ๊ะ พี่มีเก็บเสียง ด้านหน้ามีอีกตัว โป้ง ว่าว ปัง เรียบร้อย บอกแล้ว ไอ้น้อง เม็ดละตัวพอ มีอีกไหมอ่ะ เริ่มแบบติดใจทนายแล้วนะ อุ้ย เวอร์จัดช็อตเมื่อกี้ นี่เม็ดละตัวพอ เริ่มติดใจสไนแล้วอ่ะ คือแบบมันจะโกงเกรียนมากนะครับ ถ้าเกิดใครแบบเล่นตึงๆ เล่นแบบดีๆอ่ะสไนอ่ะ แบบสับเร็วๆอ่ะ แต่ผมแบบยังสับไม่เร็วขนาดนั้นไง เจ็ดคนว่ะ โป้ง อุ้ย ทำไมผมยิงไม่เดียวแล้วมันตายหมดทุกตัวเลย หรือเลือดมันน้อยหรือเปล่า มันแบบแค่ร้อยห้าสิบเองอะ ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบ นะครับ เหลืออีกห้า ห้าคนแล้วนะ เหมือนด้านหน้าจะมีว่ะ นี่ไง ปั๊บ ดอกละเม็ด นี่อีกตัวหนึ่ง ปั้ง เรียบร้อยแตก เฮ้ย เมื่อกี้เสียงมันอะไรเนี่ย นี่ตัววิ่งมายังไงปั๊บเรียบร้อย เหลืออีกแค่ตัวเดียวครับทุกคน บอทน้อยของฉัน อย่าอยู่เลย โป้งเรียบร้อยครับผมก็บูย่าอีกเช่นเคยนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย